Okay, party people in the house. You're about to witness something you've never witnessed before. Yes, it's the original D M C.
We got any D M C fans in here tonight? Do we, do we have any real D M C fans in here tonight? I asked y'all one time before. If y'all ready, make some noise!
ก็สวัสดีครับ อยู่กับ ดี เจ Nutty นะครับผม Sound Movement นะครับ ก็ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครที่ชื่นชอบการ Scratch นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่น Controller นะครับ ซี ดี เจ นะครับ หรือว่า Turntable นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ แล้วก็อยากเข้ามาติดตามผลงานดู ดี เจ ในประเทศไทยที่เล่นการ Scratch นะครับ เขาเล่นกันยังไง เขาฝึกกันยังไง เขาเล่นกันบ่อยแค่ไหนนะฮะ ก็เข้ามาที่ Facebook นะครับ Thailand Scratch Culture นะครับ หรือว่า ที เอส ซี นะครับ นี่ก็จะรวบรวมนะครับ ดี เจ ที่ที่ชื่นชอบการ Scratch นะครับ ไม่แบ่งค่าย ไม่แบ่งฝ่าย ไม่แบ่งพวกนะครับ แค่คุณชอบการ Scratch นะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับ Nutty นะครับ แล้วก็ลูกรักคนใหม่นะครับ คนใหม่นะครับ ก็เป็น Pioneer DDJ SR นะครับผม ตัวนี้ก็ค่าตัวก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับผม เว็บแรกนะครับที่เห็นนะครับ first impression นะครับ ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ลุคความเป็น professional นะครับ ใช่เลยครับ พวกเนี้ยใช่เลยหิ้วออกงานไม่อายอ่ะ เอาจริงๆไม่อายอ่ะนะครับ เสียงที่ออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เล่นในงานปาร์ตี้ จะ home use นะครับ หรือว่าจะเป็นออกงานนะครับ เล็กจนถึงกลางเสียงโอเค รับได้ใช้ได้แน่นอนครับ ตัวนี้ confirm เลยนะครับ แล้วก็การ scratch นะครับทำได้ไหมนะครับ ให้ดูเลย การตอบสนองของ platter นะครับ ให้ดูนะฮะ Screwable Scratch นะครับ ยังรับได้เลยคิดเอาละกันนะครับ เล่นเร็วๆนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยเนี่ยเล่นได้นะครับ crossfade ที่ให้มานะครับ คมคมเลยแหละนะครับ เปิดเปิดไม่ถึงมิลนะฮะอ่า ดีเจสาย Scratch นะครับ ต้องการนะครับ crossfade ที่คมคมนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ มันจะมันจะหนืดกว่าหนืดกว่า ถ้าใครเคยจับ เอส สี่ Mark สอง นะครับ หรือว่า เอส สอง Mark สอง นะครับ ตัวนั้นความลื่นของ crossfade จะลื่นมากนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันยัด Inno Inno Fader มาหรือเปล่านะฮะ ลื่นจริงๆ แต่ตัวนี้มันจะมีน้ำหนักที่มากกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ฝืดนิดนึง แต่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ เล่นได้แน่นอน นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์ให้ดูนะครับว่า Scratch ได้ feel แบบไหนนะครับ และเล่นท่ายากๆได้ไหมอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดู เริ่มด้วยนะครับ นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับว่าเล่นได้เล่นเล่นแบบจริงจังได้ด้วยนะเอาจริงๆเล่นเล่นจริงจังได้ crossfade คมนะครับ ตัว platter ตอบสนองดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักน้ำหนักโอเค ผมชอบมาก อันนี้ชอบมากจริง อาจจะชอบกว่า เอส เอ็กซ์ ด้วยซ้ำนะฮะชอบชอบชอบเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรแต่ชอบมากนะครับ ครับมาสรุปนะครับ โอเค ข้อสรุปของ DDJ SR นะครับ ตัวนี้เนี่ย look ความเป็น professional มีไหมมีครับ ฟันธงนะครับ ข้อสองนะครับ Scratch ได้ไหมอย่างที่เห็นนะครับว่าผมเล่นและเล่นจริงจังด้วยนะครับ ก็ฟันธงครับว่าทำได้ครับ ข้อที่สามนะครับ ความแข็งแรงทนทานนะครับ มีครับ เรียกว่ามีเลยอ่ะแล้วก็หนักด้วยนะครับ สี่จุดห้า โลนะครับ ก็ฟันธงครับว่าแน่นอนแข็งแรงแน่นอนนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าสำหรับผมตัวนี้ ฟันธงยับเลยครับว่าคุ้มค่ามากๆแน่นอนนะครับ ใครมองหา controller นะครับ ราคาไม่เกิน สองหมื่น นะครับ แล้วก็ดูเป็น professional ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงที่ออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคด้วยนะครับ แล้วก็มีศูนย์นะครับ ศูนย์บริการดีๆนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ Pioneer DDJ SR นะครับ DJ-Nutty ฟันและ firm ครับ ตัวนี้แน่นอนครับ จะเป็นเพื่อนซี้ของคุณในการเปิดเพลงไปอีกหลายๆปี ผมคิดว่าอย่างนั้นครับผม